Life jacket? Check.
คิตตี้
Friends?
คิตตี้ขา คิตตี้ คิตตี้ขา คิตตี้ทำอะไร คิตตี้ทำอะไรอะคะ มิมมี่อะ โอ้มิมมี่กำลังจะกิน กาแฟเหรอ ดูอะไรคะไหนๆดูอะไร อืม ดูดิใครดูอย่างตั้งใจเลย ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกัน คนนี้หนู มิมมี่ใช่ไหมคะมิมมี่ คนนี้หนูคิตตี้กำลังสนใจกระป๋องกาแฟเลย ไหนคะ